สนับสนุนโดยหอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
แหมวันนี้รองออสรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นยังไงชอบกลครับ อยากจะหาที่ลงครับ หาที่นวด นวดที่ว่าไม่ใช่นวดอาบอบนวดนะครับ แต่ว่าเป็นนวดแผนโบราณครับผม เดี๋ยวตามรองออสไปครับ ได้ยินเสียงโป๊กโป๊กโป๊กนี่ไม่ใช่ตำส้มตำนะครับ แต่ว่าเป็นการนวดนะครับ นี่ฮะ โอ้โหโอ้สวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับ โอ้โห นี่คือในดาบวีนะครับ หรือเขาเรียกว่า
หมอวีครับ
หมอวีนะครับผม
ครับใช่ใช่อยากจะช่วย
ครับ ครับ
ตำรวจและช่วยประชาชนที่มีปัญหา
อืม โอ
ใช่
้
โดยผมในฐานะที่
ครับ
มีความรู้ด้านแพทย์ภูมิปัญญาไทยเนี่ยก็
ครับ ครับ
นำแพทย์ภูมิปัญญาไทยที่
อืม
พอมีความรู้
ครับ
มาช่วยการรักษาตำรวจคืออยากจะช่วยเหลือประชาชน
อ๋อ อืม
อยากจัด
ครับผม
ก็ถ้าใครเจ็บป่วยก็ไป
ครับ
ที่ร้านได้ตรงรามอินทรากม.4
อืม กม.4นะครับรามอินทรา
กม.4 รามอินทรา
ครับ
ซอย 8ใช่ใช่ครับ
ซอย8 โอ้
เราจะเปิดนวด
เปิดยังไง ครับ
ทุกวัน
อืม
แต่วันอาทิตย์เนี่ยจะรักษาฟรีวันหนึ่งคนที่ไม่ค่อยมีตังคนที่อะไรเงี้ย
ครับ โอ้รักษาฟรีเลย อ๋อโอ้โห คุณหมอวีครับ เดี๋ยวอย่างอุปกรณ์พวกนี้นี่ก็คือมันยังไงครับใช้ยังไงเนี่ย <laughs> อย่างนี้
อันนี้เป็นไม้สำหรับตี
ครับ อ๋อไอ้ที่เหมือนเมื่อกี้นี่นะ
ใช่
อ๋ออ๋อตอกอย่างนี้นะ เหมือนกับตอกสิวตอกค้อนนี่แหละนะ
อ่อนใช่
มันจะเข้าไปถึงลำไส้แต่ <laughs> โอ้โห
เส้นที่แข็งให้มันหย่อน
โอ้ครับ
มันมีวิธี
อ๋อมีวิธีอยู่ อ๋ออันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ในการนวดนะฮะ
ครับ
อันนี้ที่สังเกตเห็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ เห็นหมอมืออย่างนี้ มันจับได้จับเส้นมีปัญหาจับ
ครับ โอ้โห
มันล็อกไม่ไปไม่ดิ้นนะ
ท่านผู้ชมครับ
ไม่ดิ้นคือไม่
หายปวดเลยครับ <laughs> ไอ้อันนี้ไปอย่างนี้ป่ะฮะ
หน้านี่หน้า
มันจะเหมือนกับจันดาราไหม <laughs> เอาน้ำแข็งนวด <laughs> ไม่ใช่นะ
อันนี้เรียกหน้าหัก
อ๋อ นวดหน้าเลยฮะ
อันนี้โกซาคือหน้าอะไรเงี้ย
ตัวไหนฮะ อย่างนี้นะ
หน้าโกหยกหยกได้หยกสักหน้า
โอ้ นี่ฮะแหมน้องออส
อันนี้หวีอันนี้หวี
ครับ
โกซาเป็นประเภทจีนขอโทษนะโทษ
อ๋อหวี ครับครับครับได้หวีผมอย่างนี้นะอ๋อหวีผมอย่างนี้
หวีให้เลือดลมเดินสะดวก
อ๋อ
เราศึกษาไว้
โอ้โหครับครับครับโอ้โหเดี๋ยวน้องออสใส่หมวกก่อนนะ <laughs> ถ้าเกิดไม่ใส่หมวกจำตัวเองไม่ได้ <laughs> เป็นคุณหมอวีอีกนะครับผมที่ไปร่ำเรียนวิชาแพทย์แผนภูมิปัญญาไทยมานะครับ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าสร้างประโยชน์ให้กับหน่วยงานองค์กรเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเจ้าที่ตำรวจที่ปวดเมื่อยก็ต้องมาหาคุณหมอวีนะครับได้นวดแล้วก็คลายเส้นนะครับ มีความสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนธรรมดาเองก็ นวดฟ รีด้วยนะครับ เปิดนวดฟรีด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับคุณหมอนะครับ ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณบัตรไดโนเสาร์ถ่ายภาพครับ ไว้จังพอกันไหมสบายดีครับ เดี๋ยวลุงออสจะไปนวดก่อน เดี๋ยวคุณหมอครับเดี๋ยวลุงออสขอนวด
อายา อาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ติดตามรายงานพิเศษของรองออสสารคามเรียบร้อยแล้วฮะท่านผู้ชมหลาย ๆ คนนะครับที่มีปัญหาสุขภาพไม่ว่าปวดเอวปวดไหล่ปวดหัวปวดไมเกรนโดยเฉพาะหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่หลายคนบอกแหมมันลักษณะเหมือนกับมะเขือเผาเลยวันนี้มีวิธีแก้นะครับกับชมรมแพทย์ภูมิปัญญาไทย4ภาคแห่งประเทศไทยฮะคุณจิรเดชครับ
ใช่ครับก็วันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะครับคุณสุชาติจากตำรวจนะครับก็เรียกได้ว่าจับปืนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็หันมานวดด้วย
ครับ
เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนตำรวจด้วยกัน
ครับ
นะครับท่านแรกเลยดีกว่านะครับก็คือดาบตำรวจทวีสมหานะครับซึ่งเป็นผบ.หมู่กลุ่มงานการข่าวบชปสนะครับ ท่านที่สองครับคือคุณหทัยพัฒน์นะครับสมหาเหมือนกัน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญการนวดกัวซาและกดจุดใบหน้านะครับอีกท่านครับคือคุณอัฏฐาพรณนครผู้เชี่ยวชาญการนวดต้นตำรับศรีวิชัยท่านสุดท้ายครับก็คือท่านว่าที่ร้อยตรีสุธนินบัญญัติปิยพจน์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญการนวดบำบัดและโยคะครับคุณสุชาติ
สวัสดีทั้ง 4ท่านนะครับผมเริ่มต้นที่ต้องบอกหมอวี
สวัสดีครับ
ชื่อนี้ได้มานานหรือยังฮะ
ก็เริ่มเรียนมานานแล้วครับ
ครับ
ประมาณ ปี 47 ก็เกือบ 10 ปีครับ
10 ปี
10 ปีครับ
10 ปีเรียนรู้กับเรื่องของการเรียกว่าการรักษาโรค
ใช่ครับเรียนทั้งสมุนไพรทั้งบำบัดรักษาโรคแล้วก็
ใช่ไหมฮะ ครับ
ศึกษาด้านแพทย์ภูมิปัญญาไทยโบราณที่จะสาบสูญหายเก็บไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อไปครับ
ครับ 10 ปีกับการศึกษาวิชาทางการแพทย์ภูมิปัญญาไทยเป็นตำรวจกี่ปีฮะ
ครับ เป็นตำรวจมาประมาณ 24 ปีครับ
24 ปี
24 ปี
อะไรมันทำให้เราคิดขึ้นมาว่าจะอยากต้องมาเป็นแพทย์ ภูมิปัญญาไทย
เพราะว่า ตำรวจเดี๋ยวนี้ข่าวไม่ค่อยดีเยอะ
ครับ
เราก็จะอยากเห็นภาพที่ตำรวจเนี่ย ในทางที่ดี
ครับ
ช่วยเหลือประชาชน นะโดยที่เราก็ไปศึกษาความรู้แล้วก็เมื่อสำเร็จแล้วเราก็ไป รักษาคนรักษาตำรวจรักษา
เอ้าทำไมไม่ทำไมตอนนั้นหมอเองทำไมบอกโอ้โหแหมเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดโดยเฉพาะบอกด้านการข่าวด้วยใช่ไหม
ครับ ครับด้านการข่าวใช่ใช่
ด้านการข่าวด้วยมันก็แหมมันก็ช่วยสังคมได้เยอะนะ
มันเป็นภาพที่ อยู่เบื้องหลังเราอยู่อยากจะพบประชาชนช่วยเหลือประชาชนมากกว่า
อ๋อ ครับ คือเสริมเข้ามาใช่ไหมฮะ
เสริมเข้ามาเป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่ง
ครับ อืม
ได้เพราะว่า ท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านอดุลมีนโยบาย
ครับ
ให้ ข้าราชการตำรวจเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องไปรีดไถไม่ต้องหาอาชีพสุจริตเสริมเข้ามาครอบครัว
อื ม ครับ
ครับโดยที่ผมก็ไปศึกษาแล้วก็ถ่ายทอดให้ลูกเมียวันนี้แฟนผมก็
ครับ
มาด้วย
โอ้นี่ตั้งแต่เรียกว่าเป็นท้าครอบครัวเลยใช่ไหมเรียกว่าเสริมรายได้กันตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า
อื ม
เงินได้มาสุจริต
ครับ
ไม่อยากไปรีดไถชาวบ้าน
ก่อนที่จะไปเรียนรู้วิชาทางการแพทย์ฮะคุณ
ครับ
ครับ
จิรเดชตอนนี้ปัญหาเรื่องยาเสพติด ดูแนวโน้ม หมออยู่ดูอยู่ด้านการข่าวมาตลอด
ครับ
มันสถิติมันเป็นไงฮะมันน่าจะเท่าเดิมลดลงหรือเพิ่มขึ้นไหมฮะ
ถือว่าตัวนี้มากขึ้น
เพราะ
คน เด็กก็ติดมากขึ้น และสังคมโลกตอนนี้ไว
อืม ครับ
เนี่ยระบบสื่อสารมวลชนระบบไอทีเข้ามาเนี่ย
อืม ครับ
ไวขายทางเน็ตขายทางอะไรอย่างเงี้ยยิ่งจับมาก
อืม
ยิ่ง ยิ่งคนซื้อมากยิ่งคนติดมากเนี้ยเพราะว่ายิ่งจับมากก็ความต้องการมากขึ้นก็สั่งมากขึ้นเข้ามาเป็น
อืม เหมือนอุปสงค์อุปทานลักษณะแบบนั้น
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ใช่
อืมอันนี้ก็เลยดูแนวโน้มเนี่ยการแก้ไขก็คงเป็นนโยบายของผู้บริหารแต่ว่า
เป็นนโยบายของรัฐบาลใช่ครับ
อันนี้ก็คือแนวคิดที่บอกแบบจะต้องเรียนแพทย์ให้ได้เพื่อช่วยเริ่มต้นแนวคิดตอนนั้นเลยเพราะอะไรฮะ
เริ่ม เรา พ่อผมเป็นหมอชาวบ้าน
อ๋อ
หลักก็ มันน่าจะสืบ
ครับ
ต่อ สืบต่อ บรรพบุรุษมาถึงรุ่นหลาน
ครับ
รุ่นลูกแล้ว
อืม
เราก็เห็นว่าเมื่อปลดเกษียณแล้วเนี่ยค่าของตำรวจเนี่ยมันไม่ค่อยมี
ครับ
เราก็ อยากให้ค่าของตำรวจเนี่ย
ครับ
มีขึ้นมา
อืม
ค่าของตำรวจเป็นผู้รับใช้ประชาชน
อื
ครับ
มให้คนทั่วไปติดตาเลยว่านี่เราคือตำรวจหมอ
ใช่ครับ ใช่ตำรวจรักษาชาวบ้าน
ใช่ไหมฮะ ครับ
นะไม่ใช่ไปรังแกไปรีดไถชาวบ้านเนี่ยผมรับไม่ได้
อื
ครับ
ครับแล้ว
ม
รับไม่ได้
ทางด้านผู้บังคับบัญชาว่ายังไงบ้างครับ
ครับ
เมื่อเห็นเราทำอย่างนี้ช่วยชาวบ้าน
ก็สนับสนุน
ครับ
ครับ
โดยที่ถ้ามีช่วยเหลือประชาชนชุมชนไหนขอร้องมา มหาลัยโรงเรียนต่างๆขอร้องมาให้ไปช่วยเหลือก็ไปครับ
ครับ
ครับแต่ว่าส่วนองค์ประกอบของร่างกายมันมีหลายส่วนฮะหมอฮะ
ครับ
กรณีถ้าสมมติเป็นของคุณหมอนี่เชี่ยวชาญด้านตอกเส้นใช่ไหมเขาเรียกตอกเส้น
ครับ ตอกเส้น
ครับ
นะครับตอกเส้นแล้วก็ในการ จับเส้นเช่นไมเกรนกระดูกทับเส้นอะไรอย่างเงี้ยจริง
อ๋ออันนี้ช่วยได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ได้หมด
ไมเกรนนี่คนเป็นเยอะมาก
เป็นเยอะมาก
ถ้าสมมุติท่านผู้ชมบอกว่าไมเกรนวิธีรักษาเบื้องต้น
ครับ
ยังไม่ถึงมือคุณหมอนะฮะ
ครับ
รักษาที่บ้าน
ครับ
อันนี้มีวิธีรักษาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
มีเหมือนกันครับวันนี้จะมาสาธิตให้ด้วยครับ
อ่าฮะ อ๋อแล้วส่วนของสามท่านที่เป็นชมรมด้านไหนต้องให้คุณหมอแนะนำแล้วนี่ว่าที่ร้อยตรีสุธนินใช่ไหมฮะอันนี้เชี่ยวชาญด้านไหนฮะ
มาสาธิตให้ด้วย ครับ เชื่อด้านโยคะ
โยคะ
และก็กายภาพบำบัดโดยการที่เวลาไปนวดแล้วเนี่ย
ครับ
นะไปบ้านแล้วจะต้องทำยังไงวิธีการเขา
อ๋อ
จะมีวิธีการ
เวลาคนใช่ไหมคุณหมอผมเรียกคุณหมอถูกใช่ไหมฮะ เนี่ยต้องเรียกคุณหมอเลยใช่ไหมหมอเหมือนกัน
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
คุณหมอก็ได้ผมเรียกหมอสุธนินแล้วกัน
ครับ
ถ้าสมมุติว่าคนเนี่ยที่ไปรักษาโรงพยาบาลคุณหมอบอกเอาทำกายภาพบำบัด วิธีการเบื้องต้นคือเราสามารถดูแลตัวเองได้เลยใช่ไหมฮะ
คือเวลาจะมาหาหมอใช่ไหมครับ
ครับ
คนไข้นี่ส่วนใหญ่มันจะป่วยมาค่อนข้างเรื้อรังและเวลาเรารักษาเนี่ย เดี๋ยวว่ารักษาเลยเรียกว่าบำบัดดีกว่า
ฮะบำบัดครับ
พอบำบัดเขาเสร็จปุ๊บอาการเนี่ยมันมักจะดีขึ้น
อืม
นะแต่มันดีขึ้นเนี่ยแล้วเวลา พอผ่านไปสักช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ย
ครับ
อาการมันมักจะขึ้นมาใหม่
คืออาการถ้าเราทำกายภาพบำบัดไม่ถูกวิธีอันนั้นก็จะขึ้นมาอีกใช่ไหมฮะหรือว่า
คือเอาของตัวของผมนี่คือเป็นเวชกรรมแผนไทยนะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
แล้วเวลาเรากดจุดให้เขานะนวดรักษาทฤษฎีเส้นสิบอะไรประมาณนี้เขาก็จะดีขึ้นเสร็จปุ๊บเขาอยู่บ้านบางทีเนี่ยถ้าเขาไม่มีอะไรไปบำบัดที่บ้านน่ะ
ครับ ครับ
ด้วยตัวเองเนี่ยอาการมันมักจะกลับมาใหม่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเวลาใครที่มาหาผมมาให้ผมบำบัดให้เนี่ยตอนอยู่ที่บ้านเนี่ย
ครับ อืม
ผมก็จะต้องให้ท่าโยคะของเขา
อ๋อต้องมีประกอบด้วยนะฮะ
ใช่ครับ จำเป็นครับคือว่าจะมาฝากชีวิตให้กับคนรักษาอย่างเดียวนี่ผมว่ามันไม่ถูกนะแปลว่าไม่รักตัวเองเลย
อ๋อ อ๋อ คือต้องดูแลตัวเองด้วย
ใช่ต้องรักตัวเองด้วย
ไม่ใช่เพิ่งหมอคุณหมอคนเดียว
ใช่ครับแล้วยิ่งแบบกรณีที่เจอบ่อยก็คือ
ครับ
ปวดเดี๋ยวนี้คนเป็นแบบนี้เยอะปวดบ่าเพราะเล่นคอมอะไรประมาณนี้เล่นคอม
ไม่อืม อ๋อ
ครับ
นะทำงานแบบอุ้ยนั่งทุ่มเทมาก8 ชั่วโมงไม่กระดุกกระดิก
ฮะ
และเส้นมันก็ นะมันก็ยึด
อืม
พอผมมาทำ ให้ปุ๊บมันก็ดีแต่ว่า
ครับ
โอเคก็ไปทำต่อแล้วก็ไม่ยอมดูแลอะไรตัวเองอย่างอื่นเลย
อื ม
เรื่องงานผมไม่ห้ามหรอกใช่ไหมครับเพราะว่าบอกว่าคุณเลิกคุณเลิกทำงานคุณเลิกกดอดตายเลยครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
<laughs> อ่าฮะครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูแลตัวเองด้วยโอเคอาจจะ1 ชั่วโมงขยับตัวหน่อยเพราะเราอยู่นิ่งๆเนี่ยเส้นเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักเพิ่มน้ำหนัก
ครับ อ๋อ
แต่มันจะเริ่มจมก็เหมือนกับถือแก้วน้ำ
ครับ
ถือแก้วน้ำแป๊บเดียวมันก็เบาใช่ไหมครับพอถือไป1
ฮะ
ชั่วโมงอยากวางไหมครับ
มันก็เริ่มหนักแหละ
ใช่
อ๋อลักษณะแบบเดียวกันเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้ ใช่ยิ่งแบบเพลิดเพลินมาก8 ชั่วโมงอย่างเงี้ยโอ้โห
แต่วิธีเขาเรียกว่าอะไรปฐมพยาบาลป่ะฮะวิธีการดูแลเบื้องต้น
ใช่พิธีดูแลเบื้องต้นก็คือผมสอนโยคะมา13
ใช่ไหมฮะ
ปี
อ๋อ
ใช่แล้วคนที่มาฝึกโยคะกับผมส่วนใหญ่จะมีอาการแบบนี้
จำกัดอายุไหมอายุอย่างผมเนี่ยอายุน้อยกว่าคนที่เขาแก่กว่านะฮะ
ไม่จำกัดครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยตอนแรกเมื่อก่อนผมก็คิดว่าโอเคคนอายุเยอะเนี่ยเป็นไปมานี่ม.ปลายครับ
อ่า อ๋อไม่เป็นเนี่ยไม่จำกัดอายุแต่ว่าวิธีเล่นโยคะนี่จำกัดอายุไหมฮะ
ม. ปลายเป็นแล้ว ใช่ ไม่จำกัดครับก็คนที่มาฝึกกับผมอายุเยอะที่สุดนี่87
อ่า อ๋อเล่นได้เลยเหรอ
87ครับ
แล้วมันจะไปสัมพันธ์กับกายภาพบำบัดยังไงฮะ
คือมันเป็นเส้นเส้นเดียวกัน
อ๋อเดี๋ยวเคยสาธิตช่วงที่สอง
ครับผม
นะคุณอัฐาพรใช่ไหมอันนี้คุณอัฐาพรเชี่ยวชาญด้านไหนฮะ
มันจะเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษตั้งมาสมัย
ครับ
2,000 สมัยพระพุทธเจ้าที่เป็นพ่อปู่ชีวกใช่ไหมคะที่เป็นหมอที่รักษาพระพุทธเจ้า
ครับ
แล้วก็มีการสืบทอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงณจุดนี้นะคะ ทีนี้มันจะเป็นลักษณะที่ว่ากดจุดคลายพวกการปวดคออะไรเนี้ยแต่เส้นคอของเราเนี่ยนะคะ
อืม
จุดนี้จุดเดียวมันสามารถที่จะบำบัดอาการพวก ปวดคอพวก นอนไม่หลับพวกหนังตาตกริ้วรอยอะไรพวกนี้คือมันได้หมดในเส้น
อ๋อนี่หายได้เลยเหรอ
โทษครับ
หายได้ค่ะ
เรา
ฮะ
ริ้วโดยเฉพาะริ้วรอยอย่างคุณสุชาติเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ท่านนวดแล้วหายมาริ้วรอย
อ่า
หายค่ะ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจบรายการแล้วเดี๋ยวผมเอาไปนวด
เพราะว่าเหมือน มันเปรียบ
ครับ
ฮะ
เสมือน
ครับ
เราปลูกต้นไม้นะคะ
อ่า
ครับ
ครับ
มีแต่ปุ๋ยกับดินแต่เราไม่ได้รดน้ำในปริมาณที่น้อย
อ๋อ ครับ ครับอ๋อ
มันก็ไม่ชุ่มชื้น
อืม
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้เราจะทำยังไงว่าให้มันชุ่มชื้นขึ้นมา
อืม
เพราะว่าเป็นศาสตร์ที่ว่าคืออันนี้คือมันจะมาใน sixth sense